ายแพ้พวกเขา
ชี้นกเป็นไม้ได้เลย
เอาเลยทีนี้นี่เรื่องว่าด้วยเรื่องโครงสร้างศาล
ค่ะ
ต่อไปว่าด้วยเรื่องโครงสร้างขององค์กรอิสระ องค์กรตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
องค์กรบางองค์กรเขาอาจจะต้องตัดทิ้ง
ที่จะมาตรวจสอบความซื่อสัตย์สุจริตของเขา
อัน อันแบบหนึ่งถ้าอาจจำเป็นต้องมีเขาอาจจะต้องหาที่มาในการเข้ามาสู่ตำแหน่ง
ค่ะ
และอำนาจหน้าที่อาจจะปรุงแต่งไป
ค่ะ
เสร็จแล้วสุดท้ายก็คือเขาที่มีอำนาจรัฐเขาสามารถควบคุมได้
เพราะเป็นคนของเขาเลือกเข้ามา
ซ้ายไปขวาเออใช่ ใช่ซ้ายไปซ้ายขวาไปขวาเป็นของเขาแบบของเขา
ค่ะ
นี่นี่ก็คือว่าด้วยเรื่ององค์กรอิสระและองค์กรตามรัฐธรรมนูญอ้าวจุดที่
ก็อีกส่วนหนึ่งแล้วนะ
อ่าสามจุดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ต่อไปไอ้จุดใหญ่ทีนี้
คือ
อันตรายต่อชาติอันตรายต่อความมั่นคง มาก
ค่ะ
อันตรายต่อความมั่นคงมาก อันตรายต่อชาติต่อแผ่นดินมาก
อันตรายต่อประชาธิปไตย
มากอันนี้มากมากเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
คือ
อืม เอาละพี่น้องรู้แล้วพี่น้องพูดแค่นี้พี่น้องก็รู้แล้ว
ค่ะ เป็นเรื่องที่อันตรายต่อประชาธิปไตยมากอืม
นี่เห็นไหม อ้าวอันนี้ตัวรัฐธรรมนูญอ่ะทีนี้ต่อมาน้องพัชชามาพูดถึงเรื่องว่า
วิธีการ
วิธีการใช่ไหมครับ
ต่างๆนำเสนอ
เราเอาวันนี้เอาย่อๆเอาย่อๆพอทำเนา
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันต่อไปเราจะได้นำประเด็นเหล่านี้มาคุยกันเรื่อยๆนะ
พอให้เป็นแนวทางกับพ่อแม่พี่น้อง
และผมอาจจะต้องไปยกตัวอย่างที่ผมดูผมรู้ผมเห็นและที่ผมได้ทำได้ทำเลยนะได้ร่วมทำเลยนะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับพี่น้องและว่ามาเพื่อจะมาวิเคราะห์วิจัย
ค่ะ
ปัญหา ของเราด้วย
ค่ะ
ผมก็ ยกไปเฉยๆว่า ชนบทล้อมเมือง ไม่ใช่ ล้าสมัย
ค่ะ
เพราะอะไร ปัญหาของชาติปัญหาของประเทศปัญหาของประชาชน มีอยู่ทั่วทุกหัวระแหง เต็มไปหมด
ค่ะ
เรามีปัญหาเรื่องเป่านกหวีดทีไรไม่ว่านกหวีดเสอ้ายก็ตาม ก็ล้วนแต่พี่น้องประชาชนมาไม่เพียงพอ
ใช่
มาน้อยเกิน
ค่ะ
มาไม่สมกับที่ควรจะมา
ไม่เป็นไปตามคาดหวัง
ไม่ไม่สามารถใช้พี่น้องมาแสดงประชามติให้มากเพียงพอมากจนกระทั่งสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนโยบายหรือเรื่องราวต่างๆของชาติบ้านเมืองที่มีปัญหานี้ได้
สามค่ะ
ปัญหานี้เราเรามีปัญหานี้ ยอมรับ
หนึ่ง
ต้องยอมรับข้อนี้อย่างสำคัญแก้อันนี้ไม่ตก แก้อันนี้ไม่ตก
อย่างอื่นก็เกิดไม่ได้
ไม่ ไม่มีทางต้องพูดข้อสองข้อสามแล้ว
ค่ะ
เพราะมันเป็นข้อแรกคือ พลังอันมหาศาลของพี่น้องประชาชน ด้วยเหตุที่เราสู้ด้วยสันติวิธี มือเปล่า เราไม่ได้สู้ด้วยกำลังอาวุธ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสันติวิธีมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือพลังของประชาชนเป็นข้อแรก
ค่ะ
ให้มากเพียงพอมากจนกระทั่งล้นหลามมากจนกระทั่ง
สร้างการเรียกร้องตามสิทธิ์ได้
แก้ปัญหาได้ แก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแก้ปัญหาข้อหนึ่งนี้ให้ได้ก่อน
ค่ะ
พวกเราจะต้องแก้ปัญหาข้อหนึ่งนี้ให้ได้ก่อนทำอย่างไรพี่น้องประชาชนอันไพศาลจึงจะมารวมกันได้
นั่นสิคะ
มาเป็นหนึ่งเดียวได้
ทำอย่างไร
นี่แหละงานอย่างนี้จึงเรียกว่างานยุทธศาสตร์
ค่ะ
และในขณะเดียวกันมันเป็นยุทธวิธีด้วยกลยุทธ์ด้วยในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมารวมกันนั่นคืองานแนวร่วม
ซึ่งทุกฝ่ายต้องร่วมกัน
นั่นคืองานแนวร่วม
อืม
งานแนวร่วมที่สำคัญมันชี้แพ้ชี้ชนะของศึกชี้แพ้ชี้ชนะของสงคราม
ค่ะ
ชี้แพ้ชี้ชนะของการต่อสู้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำงานแนวร่วมนี้ผิดพลาดทำงานแนวร่วมนี้ไม่ดีไม่สามารถระดมผู้คนมาอย่างมากมายมหาศาลได้เนี่ยคุณแพ้ทันทีคุณไม่ต้องพูดเลยเรื่องต่อสู้ได้
ค่ะ
เห็นไหมครับ เราจะระดมอันนี้มาได้อย่างไร
ระดมได้อย่างไร
งานชนบทยังไงล่ะครับ
ชนบทล้อมเมือง
เพราะฉะนั้นปรุงแต่งประยุกต์เรื่องชนบทล้อมเมือง
หมายถึงว่า
เพราะพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนอยู่ทั่วทุกหัวระแหงทั้งแผ่นดิน
หมายความว่า ค่ะ
ชาวนาเดือดร้อนไหม
เดือดร้อน
เดือดร้อนหลายอย่างชาวนา
ค่ะ
เดือดร้อนตั้งแต่
ไม่มีที่ทำกิน
ที่ทำกินเห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ
ที่ทำกิน ไม่มีที่ทำกินที่ทำกินไม่เพียงพอต้องเช่านาและก็ที่ทำกิน น้อย
ค่ะ
นะครับนี่ชาวนาเรื่องที่ทำกิน
นี่แค่เรื่องที่ทำกิน
แม้แต่มีที่ทำกินก็ตาม
ค่ะ
ชาวนาก็ยังมีปัญหาเรื่อง
น้ำ
น้ำมีปัญหา
น้ำแล้งน้ำท่วม
น้ำมากน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำร้อยแปดจิปาถะ
ค่ะ
ต่อจากนั้นมา ปัญหาเรื่องปุ๋ย
พันธุ์ข้าว
พันธุ์ข้าว
สภาพดิน
ปัญหาเครื่องมือเกษตรที่แพงเห็นไหม การปัจจัยการผลิตต่างๆมีปัญหาทั้งสิ้น
ค่ะ
นี่เฉพาะเรื่องชาวนาอย่างเดียวเห็นไหมครับพอเสร็จแล้วผลผลิตออกมาจะเอาอย่างไร
ค่ะ
ระหว่างประกันระหว่างจำนำระหว่างประกันระหว่างจำนำระหว่างประกันระหว่างจำนำเอากันอยู่นี่แหละ
ประกันจำนำ
เห็นไหมล่ะครับเฉพาะชาวนามีปัญหาเยอะ
ค่ะ
ยางพารามีปัญหาไหม
มี
มีปัญหา ราคายางอะไรต่างๆผันผวนร้อยแปดจิปาถะ
ตกต่ำ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ้าว ปาล์มมีปัญหาไหม
ม
มี
ี
อ้อยมีปัญหาไหม
ม
มี
ี
นะครับมันสำปะหลังมีปัญหาไหมมีทุกอย่าง ประชาชนที่อยู่ในภาคพื้นทั้งหมด ทั้งชนบทและเมือง
ที่ทำเกษตร
ล้วนมีปัญหา
อืม
ด้านเกษตรก็มีปัญหาแบบด้านเกษตร
คนเมือง
ด้านธุรกิจค้าขายก็มีปัญหาแบบธุรกิจค้าขาย
ค่ะ
เห็นไหมครับ ในขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนทั้งหมดที่มีปัญหานี้อยู่เต็มพื้นที่เพราะฉะนั้น คุณจะต้องระดมผู้คน ที่มีปัญหามากมายอันไพศาลนี้ให้ได้
หมายความว่าต้องนำเสนอปัญหา ตามที่แต่ละคนประสบ
ใช่
ให้ตรงใจกับเขา
แล้วต้องแก้ปัญหามีทิศทางในการแก้ปัญหาได้ด้วย
วิธีการด้วย
ด้วย เห็นไหมครับ แล้วด้วยนี้ยังไม่พอนะคุณจะต้องระดมมาให้ได้
ค่ะ
นั่นก็คือชนบทรวมกันทั้งเมืองนั่นทั้ง ประยุกต์ปรุงแต่ง ปัญหาทุกปัญหาประเด็นทุกประเด็นเรื่องราวทุกเรื่องราวกลุ่มคนทุกกลุ่มคน
ค่ะ
ทุกสาขาอาชีพทุกอะไรต่างๆที่มีปัญหาเต็มพื้นที่เหล่านี้คุณจะต้องระดมคนเราได้ได้ ทำงานแนวร่วมนี้ให้ได้ ให้คนมากเพียงพอ จึงเรียกว่าชนบทล้อมเมืองหรือจะใช้ชนบทกับเมืองผสมประสานกันก็เรียกว่าได้เรียกว่าระดมปัญหาให้ได้
ค่ะ
ปัญหาของมันที่คุณจะต้องแก้คืออะไรอีกทีนี้ ทำไมคุณจะระดมได้ เราจะพบปัญหาก็คือว่า ทุกคนก็คือคอยดูทีวีอยู่ที่บ้าน
คอยให้กำลังใจส่งแรงใจไปเชียร์
สบายดีให้กำลังใจ นะนั่งในห้องแอร์หิวข้าวกินข้าวหิวขนมกินขนมหิวเบียร์กินเบียร์นั่งไขว่ห้างดูแล้วก็เฮ้ยทำไมไม่มีอะไรสักหน่อยนะเฮ้ยเลือดตัวอย่างสักนิดนะเออสักหน่อยนะมันจะได้มีคนมาช่วยเห็นไหม
ค่ะ อืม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  ค่ะจะได้มีคนมาช่วย
ทุกคนจะคอยอยู่ที่บ้านเป่านกหวีดให้นกหวีดพังนกหวีดแตกเป่าแตรหลับแตรนอนแตรตื่นก็มาแค่นี้
ค่ะ
มาแค่นี้เพราะเพราะมีแต่คนคอยรับส่วนแบ่งมีแต่คนคอยรับส่วนบุญโดยไม่ต้องลงแรงลงเหนื่อยลงยากลงลำบาก ต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้ ใครแก้ได้ คนนั้นพาพี่น้องประชาชนสู่ชัยชนะ
ค่ะ
ใครแก้ได้คนนั้นพาพี่น้องประชาชนสู่ชัยชนะเพราะเพราะประชาชนจะมากันแบบ มากมายอันไพศาล
ค่ะ
ชนบทก็เข้าล้อมเมือง
หมายถึงว่าเอาปัญหา
มันก็ ใช่
ที่เห็นตรงกัน
ใช่
เริ่มแทนที่จะเริ่มจากเมืองเป็นจุดศูนย์กลางเหมือนทุกๆครั้งที่ใช้เมือง
ใช่ ใช่ ระดม
แล้วก็ถูก
ระดม
เขาวางกลยุทธ์ล้อมเราอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ระดม
ตอนนี้ให้เปลี่ยน
ทุกปัญหาไม่ถึงขั้นกับเปลี่ยน
ค่ะ
ระดมทุกปัญหาระดมทุกประเด็นระดมทุกเรื่องระดมทุกข้อระดมทุกกลุ่มระดมทุกสาขาอาชีพระดมทุกอย่างที่มีปัญหาแล้วมาแก้ปัญหาของชาติร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
มาออกแรงร่วมกัน
ออกแรงมาทีนี้ก็คือเรียกว่าจะปรุงแต่งว่าชนบทล้อมเมืองเมืองล้อมชนบทอะไรก็ว่ากันไปเถอะ
ค่ะ
ต้องระดมตัวนี้มาให้ได้แล้วต้องออกมาให้ได้จริงๆมันก็จะกลายเป็นปัญหาที่บอกว่า ถ้าเขาไม่มา กำลังน้อยสู้ไม่ได้เหมือนเดิม
จะยังไง
ปัญหาของมันคืออัตตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ในขณะเดียวกันการต่อสู้ เป็นภารกิจของประชาชน
ค่ะ
ภารกิจประวัติศาสตร์นี้เป็นภารกิจของทุกคนเพราะฉะนั้น จึงมีคำว่าอย่ารับเหมาทำแทน
ค่ะ
เราผู้ตื่นผู้รู้ต้องเผยแพร่ต้องว่ากันไปพูดกันไป
ค่ะ
ต้องปลุกกันไปต้องชวนกันไปเรื่อยไปไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่ผลสำฤทธิ์ชัยชนะและผลลัพธ์ทั้งหลายประชาชนต้องลุกขึ้นมาเอง มาร่วมสู้ด้วยตัวของเขาเองปัญหาของเขาจึงจะได้รับการแก้ไขเราเองจะต้องอย่าไปร้อนแทนคนอื่นเขา เราจะต้องไม่มี ลักษณะรับเหมาทำแทน
ค่ะ
ประชาชนจะต้องร่วมทำด้วยกัน
อืม
ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ด้วยอีกในขณะเดียวกัน ในขณะเดียวกันประชาชนเองส่วนใหญ่ของทั่วโลกอย่าว่าแต่สังคมไทยเลยก็จะมีลักษณะคล้ายกันคือไม่ออกมาอย่างที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ประชาชนนี่นะครับ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและเฉพาะหน้าอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยท่ามกลางการต่อสู้ประชาชนจะมองไม่เห็นส่วนรวมมากนัก
ค่ะ
ผู้ที่มองเห็นส่วนรวมนั้นคือผู้นำหรือคือผู้ยิ่งใหญ่หรือประชาชนที่สุจริตหรือประชาชนที่รู้แล้วตื่นแล้วเข้าใจแล้วแต่ประชาชนส่วนข้างมาก
ค่ะ ทั่วๆไป
จะมองเห็นแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าไอ้เพราะแต่เฉพาะหน้านี่แหละ
ยิ่งตอนนี้ ข้าวยากหมากแพงอยู่ด้วย
นปชเสื้อแดงทั้งหลายมันจึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวันไง
ค่ะ
แต่อันนี้เราไม่ใช้หลักการนั้นใช่ไหมครับต้องหลักการส่วนรวม
ค่ะ
ผลประโยชน์เฉพาะหน้าต้องให้เขารู้ว่าเขาทำ เขาสู้เขาร่วมเขาจึงจะต้องได้และเขาจึงจะแก้ปัญหาของเขาได้
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ทำเขาไม่ร่วมเขาไม่สู้ปัญหาของเขาจะไม่ได้รับการแก้ไข
หมายความว่ายังไงคะท่านหมายความว่าต้องให้เขามาลงรายชื่อกับเรา
จะทำแบบใดก็ได้
หรือต้องทำวิธีไหน
จะทำแบบใดหรือรูปแบบใดก็ได้
ถึงจะรู้ว่าใครมาไม่มาใครมาก่อนใครมาหลัง
อ้าว อ่านี่แหละ รูปแบบต่างๆหรือวิธีต่างๆกลยุทธ์ต่างๆอันนี้เป็นรายละเอียดที่ต้องไปช่วยกันคิด
ต้องระดมกันคิด
ต้องไปช่วยกันคิดนะครับแต่คุณต้องทำให้คนมาร่วมได้ ให้การต่อสู้เป็นการต่อสู้ของประชาชนเขาเอง
ค่ะ
ไม่ใช่เราเป็นผู้รับเหมาทำแทนเพราะการรับเหมาทำแทนนั้นกำลังมันน้อยกำลังมันไม่พอแต่ถ้าเขาลุกขึ้นมาสู้ร่วมกันสู้เองเนี่ยจะทำให้กำลังมากมหึมาไพศาล
ต้องปลุก ให้เขาระเบิดจากข้างใน
เออให้มาให้มา
ออกมาอยากจะมาสู้
ทำนองนั้นนะครับแต่รูปแบบจะเป็นวิธีการอย่างใดใครคิดได้ใครทำได้ก็สามารถนำพาผู้คนได้อันไพศาลมาก ผมเคยยกตัวอย่างน้องพัชชาเมื่อสัก สองสาม สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
เรื่องธกสจำได้ไหม
ค่ะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรธกสเขามีวิธีการแบบง่ายๆลูกหนี้ธกสทั้งหลายที่เป็นเกษตรกร
ค่ะ
เขาจะนัดประชุม
ค่ะ
นัดมาประชุมหรือนัดมาอบรมหรือนัดมาอะไรทำความรู้อะไรของเขาก็ตาม เขาจะแจ้งไปเลย ขอเชิญมาสมาชิกที่เป็นหนี้ทั้งหลายมาร่วมประชุม ตอนแรกก็ไม่มีคนมาเหมือนกัน
ค่ะ
มาบ้างไม่มาบ้างธกสใช้เงินไม้ตายง่ายๆใครมาได้ประโยชน์ใครไม่มาไม่ได้ประโยชน์ประโยชน์อะไรถ้าคุณมาปีนี้ฝนแล้งก็พิจารณาให้คุณได้ปีนี้น้ำท่วมผลผลิตไม่ดีก็พิจารณาให้คุณได้ปีนี้พักชำระหนี้พักดอกเบี้ยก่อนก็พิจารณาให้คุณได้แต่ถ้าคุณไม่มาแสดงว่าคุณไม่เดือดร้อนคุณไม่มีปัญหาดอกมาดอกดอกมาเงินต้นมา
ค่ะ ค่ะ ก็พิจารณาได้ ค่ะ ก็พักไว้ก่อน
จ่ายเลยดอกมาเงินต้นมา
แสดงว่าไม่เดือดร้อน
เพราะคุณไม่เดือดร้อนก็ไม่เดือดร้อนไง
ค่ะ
ธกสใช้ตำราง่ายๆโอ้โหเปิดประชุมเต็มเพียบ
มากันเพียบ
อ่าพ่อไม่อยู่ให้แม่มาพ่อแม่ไม่อยู่อยู่กรุงเทพให้ลูกมา
ลูกหลานเลนล้นมา
มาเลยมาเลยมาระดมกัน
ค่ะ ค่ะท่าน
เห็นไหม
ค่ะ
นี่คือเรื่องผลประโยชน์เฉพาะหน้าบางทีการต่อสู้การปฏิวัติ อาจจำเป็นต้องใช้เงื่อนไขง่ายๆแบบนี้ก็ได้
ผลประโยชน์เฉพาะหน้า
ก็ได้
ค่ะท่าน
แล้วแต่ใครจะไปคิดออกวิธีการก็จะสามารถระดมผู้คนได้
ค่ะ
ตอนนี้ชนบทเริ่มล้อมเมืองได้หรือยังทีนี้
ได้แล้วค่ะท่าน
แล้วกำลังจะยึดเมืองในที่สุดทำยังไง
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะค่อยมาดูว่าหลังจากชนบทล้อมเมืองได้แล้วช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเราจะมาบอกแล้วว่าแล้วประชาชนจะทำยังไงจะทำอย่างไรต่อไปนะคะจะร่วมกันวิธีไหนค่ะติดตามชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
อ๋อ ครับ ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะต้องขออภัยท่านผู้ชมนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นเทปสัมภาษณ์พิเศษค่ะจะงดสายแสดงความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านนะคะแต่ว่า อาทิตย์ต่อไปเราก็จะมีการเปิดสายนะคะท่านแต่ว่าเนื่องจากว่าอาทิตย์นี้เป็นเทปสัมภาษณ์พิเศษแล้วก็ถือว่าจริงๆแล้วเป็นเทปสุดท้ายสำหรับปีนี้ด้วยสำหรับท่านการุณนะคะเพราะว่าศุกร์นี้จะเป็นศุกร์สุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นศุกร์สุดท้ายที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับผู้ชมทางบ้านได้รู้สึกคลายกังวลได้รู้สึกเบาใจแล้วก็ได้รู้สึกถึงความหวังถึงการต่อสู้ที่จะนำพามาซึ่งประชาธิปไตยที่แท้จริงค่ะท่าน
ได้ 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 อ๋อครับได้ ได้ ครับ ครับ ครับ
ชนบทล้อมเมืองเรียบร้อยแล้วทำอย่างไรประชาชนถึงจะมีความหวังเพิ่มขึ้นอีกได้คะท่าน
มันก็พอเรื่องราวต่างๆปัญหาต่างๆนะครับที่จะต้องแก้ไข
ค่ะ
มีมากมาย อย่างที่ว่ามาแล้วนะครับรวมทั้งปัญหาที่เป็นส่วนรวมของชาติเช่นปัญหาน้ำมัน
ค่ะ
ปัญหาแก๊สนะครับ
ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ
ทรัพยากร อาจจำเป็นจะบอกไหมว่า